ครูก็อยากเต้นนะ
Well, I'm gonna raise a fuss, I'm gonna raise a
โปะโปะอันนี้คือท่าหลังๆนะคะก็คือจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
to try
อันนี้จะมีลีลาผสมอยู่นิดๆนึงนะคะ
Every time I call my baby to try to get a date.
ทุกอย่างต้องนับหมดสเต็ปนะคะจะผิดครั้งละแปดครั้งละแปดเพราะฉะนั้นเต้นไปนับไปนะคะต้องใช้สมาธิในการเต้นด้วย
No cure for the summertime blues.
อ่าอันนี้เราจะควงเชือกให้ดูนะคะพับพับพับควงให้มันน่ารักหน่อยดิ
Money.
เออก้าวหมุน
Wanna use the car to go riding next Sunday.
โยกโยกโยกก้าวหมุน
Well, I didn't go to work, told the boss I was sick.
ตอนแรกคนนี้นะคะเรากล่าวว่าจะให้แต่งอินเดียนแดงนะคะแต่มีอุปสรรคในเรื่องของแว่น
What I'm gonna do, 'cause there ain't no
ให้ไปดับไฟอินเดียนแดงให้ไปดับไฟถอดแว่นหาไม่เจอกองไฟอยู่ไหนวนอยู่นั่นแหละแล้วไปเจอกองไหนรู้ไหมกองใหญ่ที่เขาบูชาไฟอ่ะบอกโชดอย่าไปลูกมันใหญ่มากอันนั้นกะเหยียบลงไปแล้วสั้นก็ไปได้ไงสามร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยนะหมุนอยู่นั่นแหละเองอ่ะคุณโชดนะคะน่าจะเด็กมหาลัยแล้วนะคะเราก็หลอกมาได้หนึ่งคนนะคะเด็กมหาลัยนะคะริมนู้นก็มหาลัยเหมือนกันนะคะหลอกมาได้เหมือนกันนะคะไม่จบสักทีนะจะสามสิบอยู่แล้วก็ยังไม่จบ
Have a vacation.
นอกนั้นเด็กประถมหมด
I'm gonna take my
เอา
to the United Nations.
น้องใหม่ถ้าเกิดเราไม่มีอะไรทำเราก็จะแจงรายชื่อนะคะคุณโชติน้องแบงค์นะน้องสั้นอันนี้ฝีมือควงกระบองไฟต่อตัวหมดพรุ่งนี้เราจะได้เห็นนะคะพรุ่งนี้นะคะเเราจะมาโชว์การควงกระบองไฟนะคะแล้วก็ต่อตัวนะคะพิธีบูชาไฟนะคะตอนกลางวันมันจะมองเห็นไหมก็คิดอยู่ถ้าอยากชมนะคะวันที่ห้าธันวานะคะเต็มๆกับทีมงาน Ch.Promotion นะคะที่ตลาดนัดอัศวินนะคะเราจะมีการจุดเทียนถวายพรชัยนะคะเอ่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเอ่อในวัน เอ่อเฉลิมพระชนมพรรษาเท่าไหร่ดีคุณหนุ่มจำไม่ได้นะคะขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าที่ตลาดนัดเราจะจุดเทียนชัยถวายพระพรนะคะพร้อมกับหลังจุดเทียนชัยเราจะมีการโชว์นะคะคาวบอยทั้งชุดนะคะที่ทีมงาน Ch.Promotion นะคะฝึกซ้อมมานะคะไม่ว่าจะเป็นทีมเต้น line dance นะคะหรือว่าจะเป็น Wildwest นะคะหลายๆอย่างแต่ยกเว้นม้านะคะเราโชว์ไม่ได้นะคะเพราะว่าตลาดนัดคนเยอะมากนะคะอันนี้ท่าเช็คมิ้วนะคะเพลงยิ่งมันนะคะยิ่งเช็คมันที่สุด
No, there ain't no cure for the summertime blues.
มันต้องย่ออีกแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ยสอนไม่จำเดี๋ยวเถอะอ่ะจบเพลงทำไมจบเร็วจังเลยอ่ะตั้งแถวนะคะนะคะแล้วก็นี่คือทีมงาน Ch.Promotion นะคะกับคันที่ลายแดนนะคะชุดที่สองนะคะขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เรามาเจอกันอีก